สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแยกให้ดูนะคะว่า ระหว่างว่านช้างผสมโขงแล้วก็ ว่านเขาควายใหญ่นะคะ จะมีจุดที่แตกต่างกันตรงไหนนะคะ เอาละค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นว่านช้างผสมโขงค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นว่านเขาควายใหญ่นะคะ มาดูลักษณะหัวกันก่อนนะคะ ลักษณะหัวของว่านช้างผสมโขงเนี่ย เขาจะมีความเรียวยาว นะคะ แต่ว่า ว่านเขาควายใหญ่จะมีลักษณะกลมค่ะ หนึ่งหัวของเขาควายใหญ่นะคะ สามารถมีช่อดอกได้นะคะ หลายช่อ อย่างต้นนี้มีสามช่อค่ะ จุดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือดอกค่ะ ด้านนี้จะเป็นดอกของว่านช้างผสมโขงนะคะ เดี๋ยวซูมก่อนนะคะ ไม่ค่อยชัดเลย อ่า ว่านช้างผสมโขงเนี่ย ดอกเขาจะเป็น สีเขียวค่ะ นี่นะคะ ดอกเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ ตรงกลีบดอกด้านในจะเป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะคะ ส่วนว่านเขาควายใหญ่นะคะ อันนี้เขาควายใหญ่ อ่า ว่านเขาควายใหญ่จะ อ่า กลีบดอกด้านในเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวซูมก่อน อันนี้นะคะ อ่า จริงๆแล้วนะคะ ช่วงเวลาในการออกดอกเนี่ย คือจะไม่ตรงกันนะคะ แต่ว่า เขาควายใหญ่ต้นนี้จริงๆแล้วคือเขาเคยออกดอกมาแล้วรอบนึงคือ ตอนที่เก็บมาคือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เนี่ยค่ะ คือ ช่อดอกสองดอกนี้ อ่า ที่ ที่เขาเคยออกแล้วเขา เขาดอกเขาร่วงไปหมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือเพิ่งจะมาออกดอกนะคะ ขณะ เอ่อ เพิ่งจะมาออกดอกตอนเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าหลงฤดูกาลหรือว่าคือเขาออกอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วง เดือนมีนานะคะ อ่า ผสมโขงจะออกดอกช่วงต้นเดือนมีนาค่ะ ตอนนี้คือบานเต็มที่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องฝัก อันนี้เขาติดฝัก คือฝักเนี่ย ฝักจะไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ฝักคล้ายกันมากเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนสรรพคุณของช้างผสมโขงก็จะเป็นอ่าหลายคนคืออาจจะรู้แล้วนะคะ คือ เป็นว่านที่ช่วยในเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ส่วนเขาควายใหญ่จะอ่าช่วยในเรื่องคงกระพันชาตรีค่ะ แต่ดอกก็สวยทั้งคู่ค่ะ อันนี้ เขาควายใหญ่อันนี้คือเก็บมาจากสวนหลังบ้านนะคะ เพราะว่า จากที่เดินป่ามานะคะ ไม่เคยเจอว่านชนิดนี้เลยนะคะ ที่เจอเยอะสุดจะเป็นว่านช้างผสมโขงมากกว่าค่ะ แล้วก็ ว่านเขาควายใหญ่เนี่ย เจอเยอะสุดก็จะมีขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มหัวสองหัวแค่นั้นเองค่ะ ส่วนช้างผสมโขงเขาจะขึ้นเป็น ลักษณะเป็นกลุ่มเยอะมากนะคะ เอ่อ ยี่สิบสามสิบได้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าท่านใดมีความรู้ในเรื่องของว่านสองชนิดนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ